<laughs> สวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง วันนี้ได้โอกาสมาเลาะพี่น้องเอ้ย
สิไปไหน ไปเลาะใจเฮ้ย
จ้าพี่น้องเอ้ยบ่เคยไปจ้าเถื่อดอกอ้ายบอกสิพาไป ไอ้บอยสิพาไปน้องแคทก็บ่เคยไปจักเถื่อครั้งแรก มีผัวมาพี่น้องเอ้ย ไอ้ผัวไหนเรียกผัวคนเดียว มา
ลุงหนูน้อยลุงหนูน้อยพาไปเกี่ยวกับเว้ยเหยียบได้ไหมเฮ้ยบ่ทันเขาได้ จังเพิ่นสิพาไปใช้
ถ้ามันมี
ไปตาเบิ่งนำกัน
มาหาอยู่ แน่เนาะยังมาเวียกอยู่
เวียกใหญ่ด้วย เวียงไปบ่
ไป
ร้านเวียงมาก
น้อย
อืม มาลาดกับเมตตาพี่น้อง
พี่น้องเอ๋ย
ตามหาหยังก็
ตามหาขีบ
<laughs>
ตามหาขีบพี่น้อง
อืมแม่ตาพาไปทุกที่กันนี่
ไม่ใช่ว่าเราจะถ่ายไม่ใช่ว่าเราถ่ายคลิปอะไรลงไปเราจะได้มาง่ายๆนะท่านผู้ชม เราไม่ได้มาเราไม่ได้มันมาง่ายๆนะ
หลายคนก็คือว่า หาเงินง่าย
ได้ มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะ พวกเราต้องทนตากแดดตากฝน
ถ้าเจ้าเกี่ยวข้าวเออ จักได้แอดแหละเนี่ย เฮ้ย
ฮะ
เสียวแท้
เธอเอาดีๆนะฉันพาเธอลง
เฮ้ย เยอะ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 
<laughs> โหลดเท้าบ่แม่นชายลุยได
อ่ะ คุณตา คุณนายังไง
เธอพากันเข้ามายังอันนี้น่ะ เกิดเหตุบ่คาดคิด ตันหัว
เกิดเหตุบ่คาดคิดพี่น้อง โอ้ยทางไปทางไหนบัดนี้
พี่น้องเฮาขอเข้าห่มก่อน
อืมยายตา อืมขี่รถมาลงทางบ้านนี่ พี่น้องเอ้ย
อันเป่าจ้างเที่ยวนี่บ่
นำลังมาก็มี
พี่น้องน้ำลังมากกับสาม
โอ้ยยายนี่ ให้กว่าสิมาเกี่ยวเขา เขาก็งามอันนี้ไผใส่ข้าวเตี้ยแดเตี้ยดำปีนี้โอ้ยซ้ำสิได้เขา
นั่นน่ะลูกมันบ่แม่นติ ฮะ
จะแม่นลำบากยายตาว่าเธออยากลงคันนาของได้นี่พี่น้อง เออ ก็จะเกี่ยวข้าว เกี่ยวแบบเอาล่ำข้าวมัดนะพี่น้อง สุดโหด
เกี่ยวเป็นกำ
ข้าวตัวนี้เป็นตาสิงานเลย เสียวเด้ มาหอดเลยพี่น้อง
ตามหานางเอกมึงดูนี่
นางเอกซ่อนโต
นางเอก
โยนโตแล้วเกี่ยวเก่าที่จะเป็นลมไหนา
เอาหน้าเธอบ่เคยอันนี้นะ
หน้า เจ้า
นั่นแล้วเธอจะมาเกี่ยวได้นี่บ่
แม่
แม่น
ข้าวงามเนาะ
พี่น้อง
ข้าวไอ้ยังเขียวยังเขียวเนี่ย
เอาลูกนางแทงแมวเนาะ
เจ้า
เออ
เกิดสมมติตกคณะ
มันเรียกประเด็นได้ว่ารถปั่น
ทางเขามากกับโหด
อืม
บ่หักออกไปพี่ได้บ่นี่
ตามหานางเอกอะเจ้าสิตกคณะ
ออกไปได้อยู่
วันเมื่อทั้งพี่คะแนน
นางเอกจะแม่นตามโตเนี่ยเสื้อผู้ชายมาใหายเฮ้ยผมมีแต่คนหล่อๆนะเยอะเฮ้ย
บ่เอาเลย
บ่เอา เอาเลย
ขอโทษน้ำลายๆเพราะว่า
เกิด
เสียใจเลยพี่น้องเอ้ย บื้นป่าบื้นดงมาว่าบ่เอาว่าซั่น
เฮ้ยว่าสิมาเกี่ยวข้าวซอยติ
คนบ้าน
ก็คำหน้าอีก
แม่นว่าสิมาเกี่ยวข้าวซอย
บอกควันสายเจีย
แม่ตาคืออันแม่ตาถามอันโทรมาก่อนเนาะ ฮะ
โทรมาไป
เอา
มาแล้วก็โทรมาหาเจ้าแล้ว
แสดงว่าบริมีใครหู้ลุยมาสื่อนี่ดิ
ผู้ทำเขาเจ้าเทียงลังแรกเลย
เออ
เจ้าข่าวมาแล้ว
เฮ้ยมาในนี่งงอยู่
เจ้าข่าวมาก่อนแล้ว
ทำเขาเจ้าใหญ่ควายนะฮะ
ไม่ใช่ป่ะ
โอ้
เขาไปได้บ่ในนี่นะได้ว่าสั่นตามคณะว่าสั่น
เขามาในนี่งงเนาะ
คือบอกขึ้นไปเอาน้ำมาชู
น่ะ
นั่งเกี่ยว
เฮ้ย
น้ำกินนะ
โอ้ยบ่เป็นนางนะ
เอกเองเนาะ
เอ้ากันเอง
กันเองว่า
อยากกันสิสูบกิน
เออไปฟัง
ร่อน จะมานั่งเลิศ
เออ
น้ำบ่ยังตุ้มพี่น้อง
ปาดของเป็ดเรา
นางบอกว่านางขอโทษหลายๆผู้ชายนะนางบอก
เออ
โอ้ยหมาสั้นต่ำ
อ้าว
โห
ลอยหัวลอยเฮ็ดแล้วกัน
เห่าอยู่เนาะ
เออ
โอ้ยในนี่
บ่เห็น
บ่เคยเห็น
มาตัวนี้นะ
บ่เคยเห็นธรรมจักร
มาเจ้าบ่
แม่นแหละ
เที่ยงมือนะเจ้ากับผ้ามาในนี่
อืม
ผู้ชาย
ก็ไปหนีกระเทียมงอดูแม่นบ่
เออ
แม่นั่นแหละเที่ยงอัน
อัน
นั่น
นั้นเด้บ่ลองเด้
เห็นบ่
อืม
ผู้ชายขาไปอยู่สองคน
แม่น
เหมือนนี่นะ
สองหนุ่มโมแมน
บ่เสียมาเกี่ยวข้าวซอย บ่เอาบ่
เกี่ยวช่วยกัน
ข้าวสุกหลายบ่
แล้วค่ะแล้วก็ตรงเมื่อได้
บ่
แล้วเขาเลยชมเมื่อ
กินส่งแล้วกินอยู่นอนนำ
แม่น
ไปหลับ
บ่ได้ละโอ้ย
เอา
เกี่ยวเขาแล้วเมื่อ
นางยัน
นางคือเป็นแต่
ได้เนาะ
นางยัน
ซี่
นางยันบ่คุ้ม
อย่าบ่กุ้มกิน
ย่านเลี้ยงบ่ไหว
ถ้าคือว่าแนวนั้นอ่ะนะเออ
อืม
อืม
นั่งย่านเลี้ยงบ่ไหวแล้วแต่ลูกนางก็ยัง
นางบ่ไหวแล้วตัวเองก็ยังบ่ไหวเลยจะไม่เอา
นาน
เขาเรางามๆพี่น้องเอ้ย
บ่นางนะย่างมาแต่พุ่นบ่ ขี่รถบ่มาขี่รถยังมา
ย่างมาได้เมื่อวานนี่
ย่างจูงงัว
โอ้ย่างมา
ฮะ ย่างมาทาง
โอ้จักสี่แป๊บก็บ่ถือจุด
แล้วจูงงัวมาบ่
เบิ่งว่าออกมาก่อนแล้ว
อืม
ออกมากับลูกสองคนแล้วหากัน จะท้องเกี่ยวกันเครื่องลูกแล้วว่า
อื ม
เศร้าหรือว่าปวดหัวน่ะ
นางเอ๋แต่นางบ่ยุ่งกับผู้ชายเด้อพี่น้องเอ้ย
เป็นยังไงแล้ว
ฮะ
นางบอกว่านางขอโทษหลายๆเออมีโซลาร์เซลล์อีก มันหุ่งอยู่
แม่นแล้ว แม่น
เถียงนาเรา
มันคือไฟแมปๆของนางวะ
อันนั้นเด้
เอาคือนอนอยู่หน้าเลยบ่
เลี้ยวแต่ใกล้ไปเห็นฮะ
บ่นอนอยู่หน้าเลยติ
นอนอยู่หน้าแล้วแล้วข่าวก็จะได้ข่าวเมื่อ
นอนนา
สี่คนห้าคนผมว่านอนอยู่นี่
ที่ก่อนก็นอนอยู่ใน
เออ
แล้วข่าวไปแล้ว มึงข่าวลงมาแล้ว
โอ้แสดงว่าเขามาหาเธอน่ะนะต้องมาหาในนี่แมันบ่
แมน
เออเอาเบิ่งทางไว้ก่อนเด้อ
หาอยู่หน้านี่แหละ
แต่อย่ามาทางนี้เด้อ
ฮะ
มาทางนี้
พี่มาทางพี่ทางนี้นะ
อืม
ไผจะเฮ็ด
ข่าวทางเฮือนอันนั้นเด้อัน
ย่านตกคะนา
อืม
มาแหว่เฮือนบ่ดาว
บ่ซะอินไผเฮ็ดหน้าตรงนั้น
ฮะ หน้าตรงนั้นหาเขาแมวเห็ดนาบ้าน
น่ะแมวก็เฮ็ดนา
แมวเฮ็ด
ไม่เฮ็ดแต่คน
บ่เฮ็ดแต่คนแมวก็เฮ็ดนะ
เออแมวก็เห็ด
แม่
<laughs> ประเด็น
ยอมยอมยอม
เป็นแนวใดคือจังหวะความดันนะ
อ้ากัน กินยาแต่กินมันยังช้ำเม็ดก็
อืม
ลงเลย
ก็ฟื้นขึ้นมา
ยังปวดในอยู่
เกือบตายเนาะ
เกือบตาย
บ่ ยังปวดในอยู่บ่แห้ง
ยังปวดยังบ่แห้งปานใด
แม่นคือกัน <laughs> ครั้งแรกคือกัน
อาการแพทย์เพิ่นแนะนำนะว่าให้
ขนาด
คือกัน
กินยา
ขนาด
แม่นซะบ่
เบิดแล้วให้ไปกวดเลือด
ครั้งแรกที่
แม่น
เบิ่ง
บ่เคยมาจริง
ได้เข้ามา
บ่เคยมาจักเทื่อ
แม่นบ่เอ้ย
แม่น
แม่
เฮ้ย
ขนาดบ้าน
อืม
ต้องไปเอาหมักสีดามากินก่อน
เจ้าของ ยังบ่เคยมา
แต่มันได้
หากะสิได้มา
มาแต่
อ้าย
เอากันนะ
ยังน้อยผมมาเกี่ยวข้าวให้อาจารย์
ได้มา มันได้ชุกแล้วลูก
หมักสีดาไหม
ไอ้
อืม
รู้บ่
เลี้ยงมันก็มันได้ดีแล้วมันเหิมแล้ว
เออ
มีมังยุ่มก็มี
กินใจขาว
โอ้
มังยุ่มก็หลาย
แล้วปะเกี่ยวได้ช่องหายครึ่งนะมันแดดละขึ้นมา
มันสิว่ายังมันดก
กินยังไง
เคยมาเกี่ยวข้าวให้อาจารย์
อืม
ผมไปกินแล้วขนมเนี่ยขนม
หน้าทุ่งใกล้ๆกัน
ทางบ่เคยเข้ามานี่เส้นตัวนี้นะ
ไอ้ยังนึงก็
บ่
เคยมาอยู่แต่
บ่
ตะกี้
ทางพุ่น
เออ
นี่มานี่โลดนี่มานี่ก็ฮอดเฮือนนั่น
เนาะ
เมื่อก่อนทางนี้
ตะกี้พระเจ้าบ่ได้เห็นหัวได้นี่นะ
อ่า
อืมอืม
เออแม่นเฮา
ยาที่เขาแซ่
มันเลยทะลุกันเนาะ
อืมอืม
แม่นก็มาเลยมามัน
ยาที่เขาแซ่
มันเลยทะลุกัน
ก็เป็นทางบางใหญ่มาเลยเนาะ
แล้วก็ตะกี้มันบ่มีไหนา
อืม
แม่นแล้ว
แค่นี้นะเนาะ
เมื่อหามื้อ
ตะกี้ลัดมานี่นี่เขาเจ้า
เขาแม่นซุ่มมันนี่แล้วบ่อ่านก็
เอาเฮือนไผสานี่
จอน
ทางหลวงเลย
จอนนี่
เพื่อนยายโจน
อืม
อยู่ในนี่ติ
อือ อือ
เออ
มีเงินคนนี่พี่น้อง
เขาบอกน้องอ้ำได้ว่าจะออกไปนอนเกี่ยวเขาเขาลงมาแล้วว่ะ
อืม
มือนั้นเดี๋ยวมือไปหาหมอมา
มันต้องเข้ามาถึง
เขาลงมาเลย
อ้ำว่า มึงอันนั้นมันแล้ว
หญ้าลายอะไรเนาะ พี่น้องสวนลวดบุกต้นมักซิดาเขาเจ้าวันนี้ มาม ตัวเป็นลูกแล้วบ่ ฮะ อืมลูกชายเพิ่น เกี่ยวข้าวลายมือแล้ว
มันจะได้เกี่ยวมั้ยนี่
หากะเกี่ยวมือนี่ มีไอ้น้องจักคน
ฮะ
มีไอ้น้องจักคน
มันก็มีน้องคนหนึ่ง
มีน้องผู้หนึ่ง ตัวเป็นลูกกกบ่ ออกไปนี่สิเป็นหนทางพี่น้องเอ้ย ต้นน้อยแต่ว่าดกเนาะ บ่เคยมาจากเถื่อเนาะ ตามกฎสุเพิ่นมา ตาสะอ่อนเลยพี่น้อง ข้าวสุกลายบ่ฮัม เบิดทง หึ
ดวงจะสิเป็นจังไดกะมารอลุ้น
เกียร์แล้วแม่หล่นแม่
ฮะ
รอเชียร์นำกันพี่น้องเลย
เกี่ยวแล้วนี่ไปแล้วเลยแล้ว
ขณะน่ะ
ขี่รถไปบ่
ไปต่อว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
ยังไม่จบค่ะ ยังไม่จบ
บ่ย่างไปนี่บ่ได้บ่
ย่างยังออกทางผีเลยตกกลับไปทางโต๊ะคณะนี่บ่หมอนี่โว้ย ไอ้บอกควันไปเดียวโต๊ะคณะได้เยอะ
อำลาพระจากแล้วพี่น้องอยู่ดีมีแฮงบ่สุขทุกคนพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อสบายดี